ได้มาเยี่ยมสวนของ ลุงทองหล่อกับป้าวันนานะครับ ซึ่งอยู่ที่หลักห้าดำเนินสะดวกนะครับ ผมเนี่ยทำเรื่องมูลนิธิใบไม้เขียวเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหาที่ที่แหล่งที่เป็น ที่นักท่องเที่ยวเนี่ยโดยเฉพาะชาวไทยหรือต่างประเทศก็ตามอยากจะ มาเที่ยวนะซึ่งหาได้ยากประทับใจมากนะคิดไม่ถึงว่าเรานี่โชคดีมากสำหรับการมาวันนี้โอกาส วนเข้าไปชมในร่องสวนเนี่ยเป็นสวนที่สะอาดมากนะเป็นสวนที่สะอาดมากใน ร่องสวนเนี่ย ไม่มีจอกไม่มีแหนเลยนะครับแล้วผลผลิตเนี่ย มีมะพร้าวมีมะม่วงมีมะนาวมีกล้วยลูกสาวของคุณลุงทองหล่อคุณ ป้าเนี่ยก็ทำเรื่องของรีสอร์ทพื้นเพเนี่ยคุณพ่อผมก็เป็นคนหลักห้านะก็วันนี้ก็ถือว่าโชคดีว่าเราได้มาเยือนถิ่นของปู่ย่าตายายนะครับก็ถ้าได้มีโอกาสที่จะมาช่วยกันให้ยกระดับความเป็นอยู่ของเกษตรกรทางนี้นะ แล้วช่วยสร้างโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้มาพบกับการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะแล้วได้เห็นสิ่งที่ ไม่มี ที่ไหนในโลกสักกี่แห่งที่จะเป็นอย่างนี้นะก็คิดว่า น่าจะช่วยกันดำเนินต่อไปก็
ด้วยเหตุที่เราเป็นคนชอบเที่ยว แล้วก็เราก็ไปเที่ยวมา เราก็อยากจะที่บ้านเราเนี่ยมันก็มีสถานที่ท่องเที่ยว เราก็อยากให้คนที่อื่นน่ะได้มาเที่ยวมาสัมผัสชีวิตธรรมชาติเหมือนบ้านเราบ้าง และจุดเริ่มต้นจริง ๆ ในการจัด ที่ทำโฮมสเตย์อันนี้ขึ้นมาเนี่ย เพราะว่าเมื่อตอนที่ครบรอบคลองดำเนินสะดวก 150 ปีอะค่ะ ที่วัดเนี่ยเขาจัดงานแล้วก็เขาก็บอกว่าในชุมชนเราเนี่ยไม่มีที่พักเลย อยากได้ที่พักให้กับคนที่มาเที่ยวมาค้างคืนบ้าง เราก็เลยเริ่มทำมา เราก็เลยจัดเป็นเหมือนย้อนยุคกันนะคะ เพราะตลาดน้ำหลักห้าเนี่ยเขาเมื่อก่อนเนี่ยดังมาก แล้วก็หายไปเพราะว่ามีถนนรถมาถึง เขาก็ฟื้นฟูขึ้นมา เราก็เลยเป็นจัดว่ามาเที่ยวแล้วก็นั่งเรือเที่ยวเป็นตลาดน้ำดำเนิน ซึ่งเป็นคนนี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่นิยมมากในของคนที่มาจากที่อื่นเนี่ยค่ะ ก็เลยมาพ่วงกับตลาดน้ำของเรา นั่งเรือเที่ยวจากบ้านสวนเราไปเที่ยวตลาดน้ำดำเนิน ตลาดน้ำเหล่าตักรัก แล้วก็มาที่ตลาดน้ำหลักห้าแล้วก็เราจะมีแพ็กเกจนะคะ2 วัน 1 คืนของเราเนี่ยจะมีที่พักพร้อมอาหาร3 มื้อ ตอนเย็นเนี่ยมาถึงเราก็จะมีน้ำมะพร้าวให้นะคะ หลังจากน้ำทานมะพร้าวเสร็จเราก็จะตอนเดินเที่ยวในสวนถ่ายรูปจุดต่างๆ จนกระทั่งช่วงเย็นเนี่ยสวยมาก ถ้าจึงเป็นในวันที่ฟ้าเปิดนะคะ จะได้เห็นพระอาทิตย์ตกดินดวงใหญ่มากบนดาดฟ้าของเราอะค่ะ แล้วก็เย็นเราก็จะมีอาหารให้นะคะ เช้าก็จะมีใส่บาตรพระพายเรือ หลังจากพระพายเรือเสร็จเราก็จะนั่งเรือไปเที่ยวตลาดน้ำดำเนินตลาดน้ำหลักตะลักแล้วก็มาจบที่ตลาดน้ำหลักห้าแล้วก็ทานก๋วยเตี๋ยวเรือ ซึ่งก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยเป็นมีขึ้นชื่อของตลาดน้ำหลักห้าเป็นวันจบเป็นจบทริป2 วัน 1 คืน ถ้ามาเป็นกรุ๊ปนะคะ 5 ถึง
ค่ะ
6 ท่านเนี่ยหัวละก็ 7 ถึง
พัน
10 จะหัวละ900 ถ้าไม่มาพักนะคะ
ถ้าไม่
มีบริการพายเรือในสวนพายเรือเที่ยวในสวน มาเที่ยวสวนเราก็จะมีสวนมะพร้าวสวนมะนาว แล้วก็มีกล้วย มี มะละกอ แล้วก็มีเป็นค้างน้ำเต้าให้พายเรือเล่นภายในสวนเรา แล้วก็มีจุดต่างๆ ให้ถ่ายรูปนะคะ ก่อนจะกลับบ้านนะคะ เราก็จะมีมะพร้าวให้1ลูกค่ะ แล้วก็มีมะนาวให้1ฉลอมเพื่อนำกลับบ้านไปวันเดียวที่ของเรา ราคาท่านละ100 บาทค่ะ เรื่องของโคกหนองนาค่ะ ซึ่งเราชอบก็คือเอามาทำให้เป็นโคกหนองนาของเราเองนิดนึงสำหรับว่าปลูกข้าวปลูกผัก อันนี้เป็นความสุขส่วนตัวนะคะ แล้วก็จะมีจุดถ่ายรูปเป็นหอคอย ขึ้นไปในกลางคืนก็จะได้ดูดาวเปิดโล่งๆดูดาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีนิดนึงแต่ว่าเป็นปลูกผักก็จะเป็นปลูกแตงกวามะเขือซึ่งเป็นอาหารในชีวิตประจำวันของคนเราเนี่ยค่ะอันนี้นะคะคือโคกหนองนาในจินตนาการของเราอะค่ะ ก็มีโคกมีหนองแล้วก็มีนาเนี่ยค่ะมีปลูกข้าวปลูกผัก ซึ่งไว้ทานได้เองไม่ต้องไป ซื้อหรือว่าอะไรเงี้ยถ้าเหลือก็ขายแจกก็ว่ากันไปเงี้ยนะคะถ้ามีโอกาสมาแวะเยี่ยมชมเราได้นะคะ